สวัสดีครับ นี่คือกลุ่มของ YouTube Money Magnet นะครับ เป็นสมาชิกของ Money Magnet Club นะครับ ที่ได้เข้ามาเรียนการใช้ YouTube เพื่อสร้างรายได้นะครับ เป็น Passive Life Passive Income นะครับ
การสร้างรายได้
เราก็จะมีการทั้ง Property นะครับ ทั้ง Network แล้วก็ทั้ง YouTube ทั้ง Social นะครับ e-Social นะครับ
ไม่เอาซิมเลยใส่ซิมเลยเอามิติใหม่เอาซิมเลยเพราะกลับไปบ้านแล้วไม่มีอาจารย์สอน
อ่า
พูดเลย พูดเลย อย่ารีรอ
อันนี้
อย่า
หรือว่ารอ
พี่ก็มันต้องออกไปข้างหน้าเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเลย
ใส่
เดี๋ยวตามเขาไม่ทัน
ไม่เป็นไรใส่เลยใส่เลย ไปกลับไปบ้านให้ครูสอนเอานี้เลย
ใช่เอาช่องกลับบ้านช่องหนึ่ง เอาช่อง YouTube กลับบ้านช่องหนึ่งไม่เราไม่เสีย
เอา Rich Rabbit เอาอะไรเอาอะไร
ตังค์
Rich Rabbit
ได้ Rich Rabbit
เออนะ
เอ๊ะมันมี
ทำกิจ